สวัสดีครับ ผมใหม่กุนซือการตลาดครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JTN Official ครับ วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากๆเลยครับ เริ่มต้นสร้างรายได้จาก Facebook เริ่มต้นยังไง หรือบางคนเริ่มต้นไปแล้ว แต่ติดปัญหาบัญชีพัง บัญชีถูกบล็อกวุ่นวายไปหมดเลยครับ ตั้งค่าบัญชียังไงให้ปลอดภัย เริ่มต้นสร้างรายได้ได้จริง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ
ว่าเราป้องกันเบื้องต้นนะครับ อันนี้อาจจะตรวจสอบเนื้อหาแล้วก็เช็คสถานะบัญชีหลังจากนั้นนะครับ ก็มารายงานสถานะกันครับ ไปที่ตรงที่คำว่าบัญชีหรือว่าโปรไฟล์ของเราครับ คลิกได้เลย แล้วไปที่คำว่าความช่วยเหลือและการสนับสนุนครับ คลิกได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อมีปัญหานะครับ เมื่อมีปัญหา ผมอยากให้คุณนะครับ มาที่กล่องข้อความสนับสนุนก่อนว่ามีอะไรเช็คอีกทีนึงครับ ไปเช็คสถานะบัญชีมีอะไรไหมครับ ไม่มีการละเมิดนะครับแม็กแล้วก็รายงานปัญหาเกี่ยวกับคนอื่นมีไหม ก็จะมีอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นการ คุณได้สร้างรายได้โดยไม่เปิดเผยเกี่ยวกับอันนี้ลองเช็คดูให้คลิกเฉยๆนะครับดูตัวเลือกอันนี้คือการที่เรารายงานนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับเราเท่าไหร่แต่ว่าถ้าสมมตินะ ผมยกตัวอย่างคือบางครั้งเนี่ยเราไปสแปมไปแจ้งสแปมคนอื่นไปรายงานคนอื่น แล้วปรากฏว่าไม่ได้เราโพสต์ของเขาไม่ได้รายงานสถานะของเขาไม่ได้บล็อกบัญชีเขา และ Facebook มองว่าเขากระทำถูกแล้ว อันนี้เรามีปัญหาแน่นอน เพราะถ้า Facebook มองว่าเรานะมีเจตนากลั่นแกล้งคนอื่น บัญชีเราจะถูกตรวจสอบโดย Facebook ซะเองเลยครับ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยถูกบล็อกหรือระงับบัญชี หรือว่าอาจจะถูกตรวจสอบสถานะบัญชีย้อนหลังได้ด้วยเหมือนกันนะครับโอเคครับ เมื่อเช็คแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปหน้าเดิมก่อนนะครับ กด back ได้เลยโอเค มาที่หน้าสถานะ ข้อมูลปัจจุบันนะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ เบื้องต้นที่สุดก็คือนะครับ ไปที่โปรไฟล์ของเราอีกครั้งครับ บัญชีนะครับ แล้วก็คลิก ไปที่การช่วยเหลือและการสนับสนุนนะครับ คลิกได้เลยแล้วก็รายงานปัญหานะครับ อันนี้เบื้องต้นมากเลยแล้วก็คลิกคำว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับ แจ้งให้เราทราบเกี่ยวกับฟีเจอร์ที่ใช้งานไม่ได้นะแจ้งได้เลยบอกใส่ในรายงานนะครับ ตรงนี้แหละครับโอเค เห็นไหมครับเขาบอกอนุญาตให้ Facebook เนี่ยแท็บหน้านี้อนุญาตเราคลิกอนุญาตเลยนะครับ ที่ผมบอกคุณว่ามีการรายงานเบื้องต้นจะทำยังไง หรือว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราควรจะทำยังไง แล้วทำไมผมให้ขอบรูปเยอะมาก เพราะว่าตรงนี้นะครับจะสามารถใช้ตรงนี้ครับเพิ่มภาพหน้าจอหรือวิดีโอนะครับ แนะนำก็ตรงนี้ภาพทั้งหมดที่เราขอบไว้นะครับ ก็เป็นองค์ประกอบในการยื่นรายงานสถานะความผิดปกติ อันนี้เราขอบไปทั้งหมดเดี๋ยวผม1รูปนะครับ2รูป3รูป4รูป5รูป6รูปด้วยกัน แล้วก็รวมกับ open ได้เลย ก็คือรวมกับรูปเดิมก็จะเป็นทั้งหมด7รูปนะครับ แล้วก็ต่อไปพื้นที่นะครับ เลือกพื้นที่ว่าอะไรที่มีความผิดปกติกับเราบ้าง แต่ตรงนี้ครับเคสนี้ จะมีความผิดปกติในเรื่องของการใช้งาน ฟีเจอร์เกี่ยวกับนะครับเกี่ยวกับ Messenger นะครับหรือว่าการตอบกลับกลุ่มต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราเลือกก็ได้ครับเลือกข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นนะครับผมแนะนำว่าถ้า Messenger ตอบได้ปกติแต่อาจจะผิดปกติบ้างให้เลือกปัญหาที่ใหญ่กว่าเคสนี้ที่ผมเจอคือเขามีปัญหาเกี่ยวกับกลุ่มแล้วก็ Messenger นะครับแต่ว่าอาจจะมีบางแชทที่ไม่สามารถส่งข้อความแชทได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยจะให้คลิกที่คำว่ากลุ่มมากกว่าเพราะว่ากลุ่มบางทีคุณสามารถที่จะขายสินค้าได้นะครับเดี๋ยวขอเลือกดูกลุ่มก่อนนะครับโอเคเห็นไหมครับอยู่ด้านบนสุดคือกลุ่มมีปัญหาโอเคแล้วเราจะกรอกอะไรนะครับในการรายละเอียดตรงนี้ผมแนะนำนะครับกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเตรียมข้อมูลไว้ขออนุญาตก๊อปข้อมูลก่อนนะครับและนี่คือข้อมูลของเรานะครับเราจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็หลังจากนั้นให้กรอกรายละเอียดตรงไปที่ รายละเอียดได้เลยครับแต่ว่าผมแนะนำกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าแล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าตรงนี้รายงานสถานะไปแล้วก็อาจจะตรวจสอบความผิดปกติเช่น Messenger หรือกลุ่มให้สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งได้นะครับแล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับอนุญาตนะครับส่งได้เลยครับแล้วก็แคปหน้าจอทีนี้ผมเก็บไว้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตเก็บไว้
หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้จาก Facebook ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่จำไว้นะครับ จุดเริ่มต้นที่ดีคือพื้นฐานที่ถูกต้องครับถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้ผมแนะนำอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม JTN Official ของเราไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ